ผมก็ถามว่าสังคมฝรั่งกับสังคมไทยคนไหนดีกว่ากันใช่ไหมสังคมไทยดีกว่าเยอะแต่เรียนรู้อะถ้าเกิดว่าเป็นเทคโนโลยีอะ
ทำไมเหรอถ้าฝรั่งนี่คือถ้าเกิดเขาโตแล้วเขาจะทิ้งพ่อแม่อะไรใช่ปะ
เขาไม่กลับมาเลยส่วนใหญ่เขาก็ส่งเป็นเงินมั่งนานๆมาทีสักห้าปีโผล่กลับบ้านทีอะไรเงี้ยหรือว่าไม่เคยเจอพ่อแม่เลยอะไรเงี้ยไม่ไม่ไปหาเลยอ่ะ ส่วนใหญ่บ้านบ้านจะเป็นบ้านแบบว่า
ฝรั่งเขาเลยรักคู่ชีวิตเขาใช่ปะมากกว่าลูกใช่ปะ
ไม่รู้สินะ
เนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นนะ
แต่แต่ที่เจอเจอเจอมาเนี่ยตลอดทั้งชีวิตอ่ะที่เจอมานะ
อืม
ฝรั่งไม่ค่อยมีคู่จริงจัง ที่เจอมาตลอดทั้งชีวิตที่เห็นมานะคือมันเหมือนกับเขาจะอยู่เป็นครอบครัวคนนี้สักสามสี่ปีแล้วก็หายไปแล้วอยู่เป็นสามสี่ปีแล้วก็หายไปอยู่เงี้ยคือ
อ๋อ อ๋อ โอ้เคยได้ยินมาว่า
มันเหมือนกับเขาไม่อยู่จริงๆจังๆกับใคร
เคยได้ยินมาว่าฝรั่งนี่เขาจะรักษาคู่ชีวิตเขาไว้เพราะว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าจนกว่าจะตายกัน
ถ้าหลังถ้า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ถ้าหลังเกษียณน่ะไม่แน่
เพราะว่า ถ้าเป็นลูกอ่ะก็ โตแล้วก็ไปมีครอบครัวกันหมดก็ทิ้งเขาไปหมด
เท่า เท่าที่รู้อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเท่าที่พอรู้นะ ชั่วโมงหนึ่งประมาณห้าเหรียญน่ะพวกอเมริกาเนี่ยที่เขาออกจากบ้านไปสามเหรียญห้าเหรียญเขาไปรับจ้างทำงานพออายุสิบสี่เขาออกออกจากบ้านไปกันหมดแล้วเขาไม่กลับมาบ้านกัน ส่วนมากพอออกไปคือ สังคมฝรั่งอ่ะเขาไม่ได้สนใจวุฒิการศึกษานะ
ไม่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 ต้องไปตรงนั้นเดี๋ยวเห็น
เขาเขาไม่สนใจเรื่องวุฒิการศึกษาแต่แต่เขาเขาไม่สนใจเรื่องวุฒิการศึกษาแต่เขาสนใจแค่เพียงว่าทำอะไรได้มั่งเท่านั้นแหละ
อยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ โอ้ทำไมมันหก
เขาเขาไม่ได้ใส่ใจว่าว่าว่าจะต้องไปเรียนให้จบสูงหรืออะไรเขาใส่ใจว่าทำอะไรได้มั่งเข้ามาในร้านเขาเนี่ยอะไรเงี้ยหรือว่า แบบล้างจานอะไรเงี้ย เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่อะ ไปเคยสมัครนะไปทำงานร้านเชสเตอร์กิลอ่ะมันให้ชั่วโมงละยี่สิบสี่บาทในตอนก่อนนู้นตอนเด็กๆอ่ะ อย่างที่เล่าให้ใครฟังอะนะถ้าถ้าใครโตโตในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ขึ้นมานะแล้วเอ่อมีตอนนั้นมันมีห้างมีอะไรอย่างเงี้ยเขา